สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับไปกะปั๊ป วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง GoPro Hero สิบเอ็ด Black ครับ จากคลิปที่แล้วที่ทำไปในเรื่องของตัวข้อดีข้อเด่นนะครับสำหรับการเป็น Vlogging Camera ของ GoPro Hero สิบเอ็ด Black วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องข้อสังเกตหลังจากใช้มา สัก เจ็ดแปด เดือนได้เนาะว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้างที่อยากเอามาแชร์เพื่อนๆฟังกันสำหรับตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black นะครับ ประเด็นแรกเลยสิ่งที่หลายๆคนพูดถึง ก็คือเรื่องของการ overheating ของตัว GoPro นะครับ ถ้าตั้งถ่าย โฟร์ เค frame rate สูงนะครับ อาจจะได้แค่ ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีโดยประมาณก็ overheat แล้วก็ดับไป อันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ค้างอยู่แล้วบ้านเราเมืองไทยมันร้อนด้วยครับ ยิ่งถ่าย โฟร์ เค frame rate สูงมันก็จะได้ไม่นานก็ลดลงไปตามระดับประมาณนั้นนี่คือข้อสังเกตข้อหนึ่งเนาะ ถ้าใครเดิน vlog ถ่ายกดที่เราแบบ สอง นาที สาม นาที ห้า นาทีอันเนี้ยไม่มีประเด็นครับ ผมว่าเดินถ่ายได้ทั้งวันไม่ overheat หรอกนะ ต่อมาครับเรื่องการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันก็ยังมีประเด็นอยู่สำหรับผมก็ยังเจออยู่บ้างเหมือนกันที่เชื่อมต่อไม่ได้ แต่อัปเดตครั้งล่าสุดมาเนี่ยรู้สึกว่าเชื่อมได้ง่ายขึ้นแล้วก็เจอประเด็นน้อยลงนะครับ อันนี้ขอชื่นชมว่าดีมากขึ้นแต่ ขอให้มันไม่มีเลยจะดีมากๆเลยครับ เรื่องการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันเนาะเรื่องต่อมาเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับ เวลาเปิดเครื่องขึ้นมา มันชอบให้ใส่ set date and time ให้เซตเองหรือเชื่อมต่อ GoPro Quik นะครับเพื่อให้มันเซตให้ ซึ่งพอเชื่อมต่อ GoPro Quik เข้าไปเนี่ย เวลาไม่ตรงครับ วันเดือนปีตรงนะ แต่เวลาไม่ตรง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันก็ต้องมาเซต manual อยู่ดีนะครับ วันเดือนปีแล้วก็เวลา ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอประเด็นนี้หรือเปล่า ถ้าใครเจอนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึง แล้วก็ใช้วิธีแก้ปัญหายังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องการเมาส์กับขาตั้งหรืออุปกรณ์ต่างๆ ข้อดีของ GoPro คือเขาเป็นค่อนข้างเป็น Universal Mount เนาะ เพราะฉะนั้นมันเอาไปเมาส์กับอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงมันไม่กระเด็นหลุดออกมานะครับ อันนี้ค่อนข้างชัวร์ได้สำหรับการติดตั้งตัวเมาส์ของ GoPro แต่นั่นแหละครับ ในทางตรงกันข้าม เวลาเราจะถอดออกมาเปลี่ยนแบต เปลี่ยนเมม มันจะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนมาก โดยเฉพาะใครที่ติดกับตัว Media Mod นะครับ มันจะต้องถอด หนึ่ง ถอด สอง ถอด สาม ถอด สี่ ออกมาแล้วพอใส่เสร็จปุ๊บก็ประกอบกับ สอง สาม สี่ กลับเข้าไป อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่เอ๊ะจะทำยังไงให้มันแบบง่ายกว่านี้ได้ไหมนะครับ ย้อนกลับไปเป็นฟอร์มเหมือนตัวเอ่อ GoPro สี่ หรือ GoPro เจ็ด ได้ไหมที่แค่ถอดกรอบแล้วมันดึงออกได้เลย ไม่ต้องมาติดขาตั้งอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ขาตั้งให้มา สอง อันก็ได้ ติดตัวกล้องอันนึงนะครับเป็นตัว folding finger ติดตัวกล้องอันนึง แล้วก็ติด Media Mod อันนึง แล้วก็ให้ดึงออกได้เลยไม่ต้องมาคอยใช้ขาอันเดียวกัน ก็ฝากไว้ให้เป็นหนึ่งในข้อสังเกตในเรื่องการใช้ GoPro Hero สิบเอ็ด Black ครับผม ต่อมาครับเรื่องการใส่แบตค้างไว้ในกล้องนะครับหลายๆคนบอกเออมันไม่ดีแหละอย่าใส่แบตค้างไว้ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยทุกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถ้าไม่ได้ใช้งานก็ถอดแบตออกนะครับอย่าใส่ไว้เลยเนาะสำหรับ GoPro ผมลองใส่แบตทิ้งไว้มันจะหายไปวันละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะหายไปโดยที่ไม่ได้เปิดกล้องนะ แค่ใส่แบตคาไว้เฉยๆอันนี้ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรขึ้นเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเผลอๆใส่ไว้หลายๆวันมาเปิดใช้อีกทีเนี่ยไม่เหลือนะครับหมดเลยนะ อ่าผมเคยเจอเมื่อวานเนี่ยผมเหลืออยู่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใส่กล้องค้างไว้ วันนี้มาช่วงหัวค่ำมาเปิดดูเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับคือถ้านานหน่อยมันคงหมดแล้วแหละเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ครับทั้งมือใหม่มือเก่าเนาะแบตถ้าไม่ได้ใช้งานก็ถอดออกครับมาไว้ข้างนอกจะดีกว่าเนาะแบตจะได้ไม่เสื่อมเร็วด้วยนะครับสำหรับรอบการชาร์จที่ต้องเพิ่มขึ้นมาแล้วอันนี้ยังไงฝากไว้เป็นข้อสังเกตเหมือนกันแล้วก็ต่อมาครับเนื่องด้วยว่าตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black เนี่ยหลายๆคนเอาไปทำเป็น Vlogging Camera เนาะประเด็นหนึ่งของตัว Action Cam อะครับเนื่องด้วยว่าเซ็นเซอร์เล็กเขาใช้ Fix Focus นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Fix Focus เนี่ยโฟกัสมันจะได้ใกล้สุดประมาณสักสามสิบเซนเนาะ อย่างเช่นเวลาเราไปถ่ายอาหารนะครับเราอยาก close up อันเนี้ยจะไม่ได้แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันรวมถึงการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับอันนี้ก็ให้ลองดูกันครับที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาเรื่องการจัดไฟถ่ายกับ GoPro Hero สิบเอ็ด Black หรือ Action Cam เป็นยังไงบ้างนะครับผมว่ามันไม่ได้ต่างกันมากสำหรับตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black แล้วก็ ดี เจ ไอ Action สาม นะครับสำหรับการถ่ายในที่กลางคืนอ่ะตอนนี้ผมมี GoPro อยู่ก็ถ่ายให้ดูว่าเนี่ยผมใช้ไฟหนึ่งดวงนะครับจัดแสงดูแบบนี้ไม่แน่ใจว่าภาพออกมาจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมตั้งคู่กันทั้ง GoPro Hero สิบเอ็ด Black แล้วก็ Sony Alpha เซเว่น Mark ทรี นะครับก็ลองดูกันว่าเรื่องการจัดไฟจัดแสงจะเป็นยังไงบ้างนอกนั้นไม่มีไฟอื่นเลยครับมีไฟ โคมสี่เหลี่ยมดวงเดียวเลยแบบนี้ง่ายๆนะครับก็วันนี้ข้อสังเกตของ GoPro Hero สิบเอ็ด Black หลังจากใช้มา เจ็ดแปด เดือนก็ประมาณนี้ครับเนาะถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอยากชวนคุยอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครอยากติดต่องานรีวิวสินค้าก็ รายละเอียดต่องานด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย